ค่ะ สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ รถมือสองคุณภาพดีจากศูนย์โชว์รูม Honda สาขาพัฒนาการ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เอมีรถ Honda Civic นะคะ 1.8 EL ปี 2018 สีขาวคันนี้มาแนะนำนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาพิเศษนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 735,000 บาทเท่านั้น รถคันนี้ประวัติดี รถสวยมากๆเลย รถมือเดียวนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะนำรถเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ครบเลยนะคะ ยังไงสนใจสอบถามข้อมูลหรือว่าประวัติรถมาได้เลยนะคะ หรือว่าจะนัดชมรถได้เลยนะคะ ที่โชว์รูม Honda นะคะ สาขาพัฒนาการ เดี๋ยวเอจะโชว์เบอร์ไว้ให้นะคะ ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์คันนี้เนี่ยลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีก็สามารถกู้ยอดเต็มได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์แล้วก็ตอนนี้นะคะ ทางโชว์รูมของเอกก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ พิเศษดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 เท่านั้น ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ ยังไงสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเอจะพาลูกค้ามาชมตัวรถรอบๆคันคันนี้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยค่ะ ค่ะ ก็คันนี้จะเป็น 1.8 EL นะคะ ก็ออปชั่นครบเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกด้านหน้าให้นะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ลายล้อแม็กตัว EL นะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองด้านข้าง มือจับโครเมียม แล้วก็คันนี้เนี่ยลูกค้าติดตั้งคิ้วกันสาดของแท้นะคะ มาเพิ่ม อันนี้คือจะเป็นลูกค้าที่ชอบแบบเดิมๆไม่แต่งรถนะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะอันนี้ลูกค้าไม่ได้แต่งติดตั้งอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ มีติดตั้งตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดนะคะ ภายในของเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ เบาะหนังจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นภายในนะคะ ภายในของ Honda Civic นะคะ สีขาว ภายในก็จะเป็นสีดำนะคะ เบาะหนังนี่เป็นเบาะหนังจากโรงงาน Honda เลยนะคะ นี่ทางโชว์รูมนะคะตรวจเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จะเป็นทางด้านหน้านะคะ เบาะด้านหน้าคนขับนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ อุปกรณ์ต่างๆก็คือครบแล้วนะคะ ตัว EL เนี่ยก็เหมือนเป็นตัวท็อปสุดนะคะของเครื่อง 1,800 นั่นเองนะคะ ท็อปกว่านี้ก็จะเป็นเครื่อง 1,500 เทอร์โบนะคะคันนี้เลขไมล์จะวิ่งไปที่ 76,119 กิโล อันนี้การันตีว่าเป็นไมล์แท้ 100% นะคะ ลูกค้าตรวจเช็คประวัติได้เพราะว่าลูกค้านำรถเข้าเช็คระยะที่โชว์รูมเนี่ยมันจะลิงก์กันทั่วประเทศเลยนะคะ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ หน้าจอสัมผัสแล้วก็จะมีอย่างตัวนี้นะคะ เครื่องเสียงก็เล่นเป็นพวกAM FM นะคะ USB iPod แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ กับทางโทรศัพท์นะคะ แล้วก็มีกล้องหลังให้ แอร์ออโต้นะคะ อันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็จะมีเบรกโฮนะคะ เบรกมือไฟฟ้า โหมด Econ โหมดประหยัดน้ำมันนะคะ อันนี้ทางโชว์รูมตรวจเช็คมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าที่ชอบรถเดิมๆก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ไม่ได้แบบมีการติดตั้งอุปกรณ์ใดๆเพิ่มเติมเลยนะคะ นี่จะเป็นรถลูกค้ารถมือเดียวด้วยนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ ของ Honda Civic นี่คือกว้างมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นถาดรองนะคะ แบบพวกกันรอยอันนี้ลูกค้าเขาซื้อเพิ่ม พวกเครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงนะคะ อยู่ใต้นี้นะคะ ครบเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซีลเดิมๆจากโรงงาน Honda นะคะ อันนี้เอถ่ายให้ลูกค้าดูเลยก็คือรถไม่มีอุบัติเหตุด้านหลังนะคะ ค่ะนี่จะเป็นหน้าห้องเครื่องนะคะ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะคะ มีพวกสติกเกอร์มอก.ติดอยู่นะคะ อันนี้ทางโชว์รูมของเรามีการทำความสะอาดนะคะ ตรวจเช็คเครื่องยนต์มาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ เอพาชมรถ Honda Civic คันนี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาพิเศษนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 735,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีก็สามารถกู้ยอดเต็มดาวน์ 0% ได้เลยนะคะ พร้อมรับเรทดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 นะคะ ลูกค้าที่ชอบรถเดิมๆนะคะ ไม่ชอบติดตั้งชุดแต่งรอบคันก็เอแนะนำคันนี้เลยนะคะ สภาพสวยนะคะ แล้วก็ประวัติดีด้วย ยังไงสนใจสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเอจะโชว์เบอร์ไว้ให้นะคะ ของเอเนี่ยเป็นศูนย์โชว์รูม Honda นะคะ รถทุกคันเนี่ยผ่านการคัด แล้วก็ตรวจเช็คมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว สบายใจได้เลย ประวัติเอก็สามารถพาลูกค้าเนี่ยไปเปิดประวัติดูได้เลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เอกขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ